วันนี้ผมมิสกิสี่เจ็ดวันนี้เราเปลี่ยนแนวเกมเล่นบ้างสำหรับคนที่สงสัยว่าพี่เกมเยอะขนาดนี้แบบมีเกมไหนเล่นได้บ้างไม่ได้บ้างเอาจจริงนะที่ผมโหลดมากองกันไว้เนี่ยผมเขาเรียกอะไรความชอบส่วนตัวแต่เล่นไม่ได้ก็หลายเกมนะ,ะประมาณสามสี่เกมได้ที่เล่นไม่ได้นะที่เล่นได้ก็พอมีเฟมเรทก็สักประมาณสิบยี่สิบประมาณนั้นม,มันก็อาจจะไม่ได้ แรงมากเพราะมือถือผมก็อย่างที่บอกไปอ่ะมือถือผมมันเครื่องเก่าแล้วมันเครื่องแต่้งหกเจ็ปีก่อนอย่างวัน p ี e ไพเร r a t เล a ยร์สี่อ่ะผมเล่นได้นะมันก็แล้วแต่อาไดเวอร์อจริงอ่ะบางอันผมก็เจอ12เฟรม17เฟรมหลักๆผมจะอยู่แค่10เฟรมพูดแค่นั้นแหละ ส่วนมาฮีโร่เนี่ยต้องใช้ไดเวอร์ถึง3ตัวหรือไม่ก็2ตัวที่แบบเราต้องหาหัวโล้น1อันเกือบตัวเอาไว้ลันเกมในช่วงที่เราผ่านสตอรี่แรกอะไม่งั้นแล้วก็ไม่อยากจะพูดเลยคุณจะเล่นแล้วมุนมากถ้าเครื่องไม่แรงจริงนะผมผมบอกเลยจะเครื่องผมมันก็เครื่องเก่าแล้วแหละว,วันนี้เราก็เล่นชิวๆซึ่งนิดสักหน่อยไห you player. another can fight another player. เห็นอย่างี้นะไม่ฮีโร่ผมเล่นได้แค่2ถึง3เกมต่อตานะเพราะว่าเฟรมเลทม,มันจะตกลงไปแบบตกมากเลยอ่ะจะเหลืออยู่ประมาณ5เฟรม10เฟรมอย่างเงี้ย

Hurry! What a pain! Too slow. I see right through you. I'll catch you. Yeah, sweet! Let's go. Full Shake in your boots. Explode! Too slow. Don't give up. Be the wind. You want a better? John. I see right through you. Yeah. Why me? you don't talk that? I'll save you. Take that. Yeah. Let's go. Fun may not lay. What is Too slow. Bring it. Don't give up. Shut <laughs> up! Move it. my remaining feathers you're not Recruit! admiration was wrong what fun do let's go you want a feather oh, quickly, quickly. Too slow. I see right through you. I won't let you escape. Alright. Sacrifice. I do what must be done. I can't. Calm down. I'm stopping you. You weren't paying attention to you. I'm so glad you hate me. It's about time to finish this. It's my nest egg! <laughs> I didn't even have to go that fast. Bow yeah. Let's go. I'm melody. No no slow. Move it! You're Blast sweet. Off. Yeah, rack. Oh. เจอมันว่ะ. Let's go. With my remaining feathers. Okay. better not forget this. ค่าแม่ Ah, hopefully that's one less to worry about. Excellent. Excellent. Nick Hobbit or Milo. It's time to choose your character. I'll go. Let's do our best, alright. I'll take you on. I'm smitten. I'll take care to the death. How about choosing a stage? The atmosphere of the stage can change. <laughs> ชอบท้าน,นี้ออกไหมมาเออต่อยผีแล้วมันเผลอเออเออต่อยอยู่ไม่เป็นไรเรากันได้เรากันได้อันนี้กันไม่ได้ เหมือนอ้อมไม้มันจะเป็นท่าโจมตีแล้วลดเกรดตัวเองไปด้วยเลยไม่ค่อยได้ใช้ท่าไม่ใส่เฟรมเลนเริ่มตกเลยเห็นไหม ตัวนี้ค่อนข้างร้อนไวนะมันกีสเปคกว่านารูโตะเยอะเลยแต่เครื่องใครไม่แรงจริงๆผมแนะนำเป็นดารุโกรดสามนะมันจะเล่นได้ลื่นกว่า

วันนี้ก็ประมาณนี้มันเล่นให้ดูว่าไอเกมที่เรามีเนี่ยคือเราเล่นได้จริงๆไม่ใช่ว่าเราเล่นไม่ได้ <c oughs> ก็ประมาณนี้ถ้าใครอ่าก็อย่างที่ผมบอกไปถ้าจะให้ผมสอนลงอ่ะผมสอนได้แต่คลิปนารูโตะที่ผมลงไปก่อนหน้านี้ผมขอ20ไลค์แค่นั้นหรือไม่ก็ไปบวกหนึ่งในอ่าหรือไม่ก็ไปบวกหนึ่งในคลิป านารูโตะที่ผมลงครั้งแรกอะบวกหนึ่งสิบเกินเกินสิบคนนี่ผมก็ลงให้ละหรือจะเลือกเป็นย like ี่สิบไลค์ก็ก็ได้อันไหนก็ได้คืออันไหนถึงก่อนผมก็จะมาสอนลงเพราะว่าผมก็สัญญาไว้อย่างนั้นเนาะเอาจริงๆนะบางคนก็อยากเออเล่นอยากลองว่าเครื่องตัวเองไหวไหมอันเนี้ยผมเข้าใจต่แบบบางทีก็ต้องเข้าใจผมด้วยนะเพราะว่าแบบเหมือนผมทำแล้วผมไม่ได้กำลังใจก็ไม่รู้ผมจะทำไปทำไม ในเมื่อถ้าถ้ามันไม่ได้ตามเป้าผมก็เหมือนกับว่าผมลงเล่นไปเรื่อยๆได้โดยที่ผมไม่ต้องสอนก็นได้อะไรอย่างนี้หรือถ้าใครคิดว่าเอ้ยผมขอแค่นี้มันเยอะเกินไปมันมันก็จริงๆอ่ะมันก็ไม่ได้เยอะนะผมขอแค่แบบบวกหนึ่งเกิน10คนกับอ่าอะไรนะอ่ากดไลค์ยี่สิบแค่นั้นเองผมไม่ได้ขออะไรเลยเยอะเลย คลิปที่ผมลงล่าสุดผมขอ20ไลค์แต่ถ้าเป็นคลิปก่อนหน้านี้ไอ้ที่ยอดคนดู2,000กวา่าผมขอบวก1ใต้คอมเมนต์ผมอะ่ะ10คนแล้วผมก็จะพาลงอ่าผมมีลิงก์ลิงก์งแอปให้แต่ว่าแต่ว่าจะมีไม่เหมือนกันนะซึ่งแอปแอปเนี้ยแอปจำลองเนี้ยทุกแอปจำลองอะ่ะจะมีเวอร์ชั่นที่เสถียรกับมือถืออะ่ะไม่เหมือนกันนะ อันนี้ผมผมบอกไว้ก่อนเดี๋ยวทุกคนหาว่าเอ้ยพี่ผมมามาแล้วทําไมมันแหลกทาไมมันกระตุกทาไมมันทําแบบพี่ไม่ได้อะไรเงี้ยอันนี้ผมก็บอกไว้ก่อนแต่สําหรับคนที่อยากได้จริงๆก็เนาะก็ทําตามที่ผมขอหน่อยผมก็ไม่ได้ขออะไรเยอะแยะแบบว่าเออผู้ติดตามถึงสักร้อยคนพันคนหรือแบบร้อยไลพันไลอะไรผมก็ไม่ได้ขอขนาดนั้นเนาะผมก็ขอแค่นี้พอให้ผมมีกําลังใจในการแบบว่าเออทาคลิปให้อะไรเงี้ย เนาะก็ช่วยๆกันหน่อยเนาะเออสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็มาเล่นให้ดูว่ามันมีเกมอะไรที่เล่นได้บ้างอะอย่างเกมโจโจเนี่ยผมรู้สึกว่าเล่นยากนะเกมแม่งเล่นยากมากมันมันต่อยยากอะเออมันต้องเล่นกับจอยจริงๆริงะแล้วซึ่งถ้าผมต่อจอยผมจะไม่ได้เชื่อมกับหูฟังไงแล้วมันเล่นยากเพราะผมไม่ได้มีหูฟังแบบเชื่อมจอยอะไรเนี่ยเออ อ่ะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ถ้าใครมีคำถามหรืออยากสอบถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้นะเดี๋ยวผมมาตอบเนาะไปแล้วครับ